คุณผู้ชมครับวันนี้รายการพอเพียงเพื่อแผ่นดินเกิดของเรามาอยู่กันที่บ้านยี่สารนะครับบรรยากาศก็มีอยู่ริมคลองแล้วก็มีป่าชายเลนป่ากงกลางอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็มีแขกรับเชิญสามท่านด้วยกันที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านยี่สารนะครับท่านแรกนะครับคุณรุจีองค์อาจนะครับเป็นแม่บ้านนะครับสวัสดีครับ ได้ข่าวว่าป้ารุจีนี่ฝีมือการทำอาหารนี่เด็ดดวงเลยใช่ไหมฮะ <laughs> เขาทำอาหารมานานหรือยังครับ
ก็ตั้งแต่โตมา ทำ ทำได้ก็ทำ
ครับคงเดี๋ยวคงได้สอบถามกันเพิ่มเติมนะครับท่านที่สองนะครับคุณเบญจวรรณพยนต์ยิ้มนะครับก็เป็นคนที่ทำอาหารมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันแล้วก็มาเปิดร้านทำอาหารนะครับสวัสดีครับ ท่านที่สามนะครับคุณนิพนธ์อ่อนอุระนะครับก็เป็นชาวบ้านยี่สารแล้วก็เป็นสมาชิกอบตด้วยครับสวัสดีครับ ขอบคุณทั้งสามท่านมากนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ บ้านยี่สารเนี่ยครับ โดยทั่วไปแล้วที่คนอื่นเขาถ้าถ้าเรามองไปคิดว่าคนอื่นเขาจะมองบ้านยี่สารยังไงคิดว่าเขามองที่อะไรครับอะไรที่เป็นจุดเด่นของบ้านยี่สารทำคุณนิพนธ์ก่อนละครับ
ซึ่งจุดเด่นของบ้านยี่สารเนี่ยบ้านยี่สารนี่จะเป็นถ้าเป็นอดีตเป็นบ้านป่า
ครับ
เป็นบ้านป่าแต่จุดเด่นของเราณปัจจุบันวันนี้ เรามีทานไม้กงกลางซึ่งเรามีป่าเอกชน แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยที่ปลูกแล้วตัดทำไม้ทำทานไม้กงกลาง
อืม
แล้วก็มีเรื่องอาหารการกินซึ่ง เราปรับปรุงจาก อาหารพืชในพื้นบ้าน นะเราทำเรากินเราเองโดยที่ไม่ได้ใช้ผักทางตลาดเท่าไหร่
ครับ
ซึ่งสมัยก่อน แล้วก็ปัจจุบันมีการทำบ่อเลี้ยงกุ้ง อยู่ช่วงหนึ่งซึ่งกุ้งช่วงช่วงที่กุ้งกุลาบูมบูม
ไอ้ตรงนี้นี่เรียกว่าเป็นคลองใช่ไหมฮะ
เป็นคลองคลองขุด
เป็นคลองขุดค่ะ
อืมขุดมานานหรือยังฮะ
ก็
เอ่อถ้าเกิดตามบันทึกเนี่ยนะคะคลองนี้จะขุดเอ่อในสมัยรัชกาลที่สี่นะคะช่วงนั้นแล้วก็เขาบอกบันทึกก็จะเล่าว่าชาวบ้านยี่สารเนี่ยช่วยกันขุดคลองนะคะให้เอ่อแรกๆเนี่ยก็คือวัตถุประสงค์ในการขุดคลองก็คือให้มันเชื่อมต่อกับเพชรบุรีทางปากอ่าวบางตะบูนอาจจะเพิ่มเส้นทางด้วยเพื่อที่เพื่อการไปหาน้ำจืดด้วยแล้วก็
เพื่อการไปหาน้ำด้วย เราต้องไปหาน้ำจืดมากิน
เอ่อเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเผื่อให้ชาวบ้านมีอาชีพด้วยเพิ่มอีกนะคะเพราะว่าแถบนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นป่าชายเลนทั้งนั้นเลยนะคะเริ่มแรกเนี่ยที่มีการขุดคลองเนี่ยก็ฟังปู่ย่าตายายเล่ามาเนี่ยคลองที่ขุดเนี่ยก็คือว่าในสมัยแรกๆเขาบอกก็สามารถกระโดดข้ามข้ามไปข้ามมาได้คือข้ามได้เลยอะนะคะเขาบอกขุดแล้วก็จะเอาควายเนี่ยเดินย่ำด้วยให้คลองให้น้ำมันลึกให้น้ำมันไหลได้สะดวกคลองมันลึกน้ำจะได้ไหลสะดวกมากยิ่งขึ้นแต่ณปัจจุบันเนี่ยคลองเนี่ยมันกว้างมากยิ่งขึ้นเพราะว่าได้รับอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องของน้ำทะเลที่มันเข้ามาอาจจะแรงแล้วก็กัดเซาะตลิ่งทำให้ตลิ่งเนี่ยพังทำให้คลองเนี่ยกว้างมากยิ่งขึ้นที่เห็นณปัจจุบันนี้
อืม อ่า ครับ อืมฮะตอนนี้กระโดดข้าม ไม่น่าจะได้แล้วนะต้องห่อเอานะครับสมัยป้านี่ คลองเป็นอย่างนี้หรือยังฮะ
ก็เป็นอย่างนี้
โดดข้ามไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนบ้านยี่สารในสมัยก่อนนี่เป็นยังไงบ้างฮะการอยู่กับทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้เอามาประยุกต์ใช้อะไรกับชีวิตประจำวันบ้างหรือว่าอยู่กินกันยังไงฮะ
ก็เมื่อก่อนก็อยู่กันอย่างสบายๆแบบง่ายๆไม่มีอะไรมากมาย แบบว่าถึงเวลาก็ เข้าป่าทำงาน ไปหากุ้งหาปลาอะไรอย่างนี้ตามเรื่องของชาวบ้าน
ครับส่วนใหญ่ชาวบ้านที่นี่ก็คือเวลาทำงานนี่คือเข้าป่าเข้าป่าไปทำอะไรครับ
ก็อย่างหน้าปลูกปลูกไม้นี่ก็ไปปลูก
อืม
แล้วก็ ไปขนไม้ที่ตัดแล้วออกมา
ครับ
มาเพื่อเผาถ่าน
อ๋อก็คือทำ ไม้จากจากป่ากงกลางนี่คือเอามาทำถ่านนะฮะ
จ้ะ
อ๋อก็ นี่คืออาชีพหลักๆเลยแล้วก็เก็บของป่าบ้าง แล้วก็ไปหา พวกอาหารการกินอะไรในป่ามีไหมฮะ
ก็มีแบบพอว่างจากงานนี้ก็แบบไปหากินแบบหาลูกจากบ้างไปหากับข้าวก็ไปทอดแห ช้อนกุ้งอะไรเงี้ยตามเรื่องที่จะไป
อืมก็ไปช้อนกุ้งนี่คือในในป่า
ในแพร่ตามคลองค่ะตามคลองเข้าไปมันจะมีคลอง
กงกลางป่าชายเลน ตามคลอง
เล็กคลองแบบแบบคลองซอยเล็กตามแพรกอะไรเงี้ย
ครับ
ก็จะช้อนได้
อืมยากไหมฮะจะช้อนกุ้งช้อนปลาช้อนอะไร
ก็ไม่ยากเพราะมันหาง่ายเดี๋ยวนี้หายาก
อืมฮะสมัยก่อนนี่เป็นยังไงฮะถ้าที่คุณนิพนธ์พอจะจำความได้
เท่าที่เท่าที่ทราบนะเท่าที่ทราบเขาบอกว่าเมื่อก่อนเราอยู่กันเนี่ยจะอัตคัดเรื่องน้ำเพราะตรงนี้เป็นพื้นที่น้ำเค็ม
อืม
พอถึงฤดูฝนเราจะต้องรองน้ำให้มากที่สุด
ที่มีตุ่มไว้เยอะแยะนะ
เพื่อจะเก็บ กักไว้เพื่อจะกิน
ครับ
ถ้าน้ำกินเราจะเก็บไว้ส่วนหนึ่งน้ำใช้เราจะเก็บไว้ส่วนหนึ่งถ้าน้ำใช้ไม่พอ เราต้องซื้อเขาด้วยการไปล่มน้ำที่เพชรบุรี
โอ้
แม่น้ำเพชรบุรีครับ
ครับก็คือไปจากเรือไปเลย
ไปทางเรือใช้เรือลำใหญ่ๆ
เมื่อก่อนจะเป็นเรือเล็กแล้วก็ใช้หาบขึ้น
ครับ
แบบว่าเขาจะล่มเป็นเรือ เรือเรือไทยไม้ขนไม้อะ
ครับ
แล้วเขาก็จะใช้ปีกหาบขึ้นเวลามามาขายตามบ้าน
ล่มเรือนี่ล่มยังไงฮะลักษณะ
ใช้ใช้เรือน้ำเมื่อก่อนเรือเล็ก
เขาก็
เหมือน
อ๋อ
จะใช้ตัก
เรือเล็กเนี่ยผมจะไม่ค่อยทราบ
ตักใส่
จะไม่ทัน
เขาจะตักใส่เรือจนเต็มเต็มลำ <laughs> แล้วก็แล้วก็แจวมา
อ๋อแล้วก็กลับมาใช้ในหมู่บ้านเราเนี่ยแหละ
แล้วก็แจวมาบ้านไหนเขาซื้อก็หาบขึ้นไป
ครับ อ๋อ
<laughs> หาบไปใส่โอ่งให้เขาจนเต็ม
แล้วมายุคหลังๆเนี่ย ก็จะมีเครื่อง เป็นเครื่องแหละคือเรือจะใหญ่ขึ้น
ทันสมัยขึ้น
ครับ
อ่าทันสมัยขึ้นก็จะใช้เครื่อง
ทีนี้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ตักแล้ว
แล้วก็ไปทางไปที่เดิมนั่นแหละ วิธีการล่มก็คือเขาใช้เอียงเรือเอียงไปเอียงมาให้น้ำเข้า สองข้าง
ก็คือในส่วนของน้ำเนี่ยไม่มีถ้าจะบอกว่าน้ำจืดใช้ที่นี่ไม่มี
ไม่มีครับ บอกได้เลยน้ำฝนนี่ไม่พอ
ครับ
คือมีตุ่มมากยังไงก็
ไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอกิน คือต้องเก็บไว้ส่วนหนึ่งไว้เพื่อกินให้ตลอดทั้งปี
ครับ
น้ำใช้ก็คือต้องใช้จากน้ำเพชรบุรี
น้ำไม่มีแต่อาหารมี
อาหารเราค่อนข้างจะสมบูรณ์นะ
อาหารนี่
ครับ
เรื่องปูทะเลเรื่องปลาเรื่องกุ้งอย่างที่ คุณอาเขาบอกเมื่อกี้ว่า
ปูเมื่อก่อนเขาก็แบบเขาก็ทำเป็นตะขอไปหาตามป่า
บางทีไปตัดไม้เงี้ยเขาก็เอาตะ ตะเกี่ยวปูอ่ะเอาไปด้วย ก็คือบางทีเหมือนกับว่า
มันเป็นรูไง
เป็นรูแบบตรงบริเวณที่เราไปตัดไม้มันอยู่ในป่าก็จะมีพวกรูปูอะไรเงี้ยเขาก็ต้องเอาติดอุปกรณ์พวกเนี้ยเอาไปด้วยถ้าเกิดเป็นเด็กๆอันนี้รุ่นรุ่น เรียกพี่ก็แล้วกันเนาะรุ่นพี่เนี่ยพี่เป็นเด็กๆเนี่ยก็คือเคยไปเห็นพ่อแม่เขาเข้าป่าไปเขาพ่อแม่อะไรเงี้ยเขาก็ไปตัดไม้ทำอะไรกันแต่เราเป็นเด็กเนี่ยเราต้องไปหาหอยตะงัว เดินลุยป่าไปดูว่ามีหอยตะงัวหรือเปล่าเราก็เก็บเอามาแล้วก็เอามาปรุงอาหารที่บ้าน ก็เหมือนกับว่าเข้าป่าไปอย่างเดียวแล้วก็เห็นพ่อแม่ทำอาชีพไปแล้วก็ไปหาพวกของกินอะไรเงี้ยค่ะบางทีเก็บลูกอ่าลำแพนเอากลับมาเป็นขนมกินกินกับเอ่อกะปิเหาะอะไรพวกเนี้ยเป็นของขนมอะขนมขนมเด็กๆอะไรพวกนี้
กวนก็ได้
นะคะกวนก็ได้อะไรก็ได้ถ้ามันถ้าเราเก็บมาเยอะเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องเอามาแปรรูปเอามากวนอะไรเงี้ยค่ะแต่ส่วนมากเด็กๆก็จะไม่ชอบกินของแบบกวนๆนะก็จะชอบกินพวกกะปิเหาะไปเลยอะไรเอามาทานสดๆอ่ะกินสดๆแล้วก็หอยตังวัวได้มาทำได้มาเยอะอ่ะพ่อแม่เขาก็อาจจะแบ่งปันไปให้กับเพื่อนบ้านแต่ส่วนมากแล้วสมัยก่อนคนอีสานเนี่ยจะอยู่ลักษณะครอบครัวใหญ่
กินพริกกับเกลือ ไหล
ครอบครัวใหญ่มากนะคะนอกจากมีพ่อแม่มีปู่ย่าตายายลูกหลานที่แต่งงานกันไปแล้วก็ยังอยู่ในแบบอยู่ในครอบครัวก็จะเป็นครอบครัวใหญ่บางทีอาหารการกินที่เราหามามันก็ต้องให้เยอะต้องพอกับสมาชิกในครอบครัวแม้กระทั่งน้ำที่บอกว่าไม่พอก็ต้องหาวิธีการว่าจะทำยังไงมันพอกับคนในครอบครัวของเรา
อืมอ๋อเรียกได้ว่าเข้าป่าไปทำงานมานี่ทีหนึ่งนี่คือได้อาหารกลับมา
ทั้ง
ได้
ด้วย
ทั้งทำงานด้วยทั้งหาของกินด้วยเสร็จ
ด้วย อืม
จะมีตรงนั้นเลย
อืม กุ้งหอยปูปลานี่นี่มีแน่นอน
มีแน่นอน
นะฮะทอดแหลงไปนี่เจอเลยครับครับแล้วก็ของป่าที่ว่าเก็บนี่ผมฟังแล้วชื่อแปลกๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
อืม
นะคือ
แล้วยังมีปูแสม
ครับ
ที่เอามาตำกับ
ส้มตำอันนั้นเราเห็นทั่วไป
ส้มตำ
อ่า
แสมตัวดำๆอันนี้ก็จะมีใช้ดักวิวัฒนาการมาหลังจากแรกเนี่ย
อ่าอันอันนั้นรู้จัก
เริ่มต้นทีแรกเนี่ยใช้จับ
อืม
จับกลางคืน
ใช้จับจับกลางคืนที่อาว่าแล้วหลังจากนั้นมาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงใช้กระป๋องดัก ดักได้ทั้งวัน
กลางคืนไม่ต้องออกแหละ
อันนี้มาช่วงหลังก็คือดักดักแล้วเริ่มขายเริ่มส่งไปขายในกรุงเทพคือทั่วๆไปที่กินกันอยู่ส้มตำ ปูเค็มน่าจะจากที่นี่ส่วนหนึ่ง
อืม อ๋อ
ปูแสมเค็มที่เราบอกว่าส้มตำปู
ไอ้ที่เห็นหน้าค่าตากันอยู่เนี่ยมาจากที่นี่
ครับส่วนหนึ่ง
อื มฮะดูแล้วมีหลายอย่างมีทั้งแปลกและไม่แปลกถ้าอยู่กับส้มตำนี่ไม่แปลกเพราะว่าผมเห็นบ่อย
แต่ที่ทางเราจับมาได้เนี่ย
นะฮะ
เราไม่ได้มาทำส้มตำ
อืม
เรามาดองเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ปูปูฉาใช่ไหมที่ตำมะขาม มีเครื่อง แล้วก็ปูต้ม ปูต้มปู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 ดำนี่แหละเอา
จิ้มน้ำพริกมะขาม
เอาไปต้มเฉยๆ
มาต้ม ต้มเฉยๆกินกับ น้ำพริกมะขาม
มะขามสด
ก็คือซึ่ง
มะขามดิบมะขามอ่อน
อืม
อืมยังต้องถามแม่ครัว
มะขามอ่อน
<laughs> เอ๊ะดูแล้วนี่ที่นี่มีทั้ง อาหารนะฮะหลายอย่างที่เห็นแล้วมีทั้งแบบที่แปลกแล้วก็แบบที่เราจะเห็นทั่วไปแต่วิธีการในการที่เอามาปรุงเป็นอาหารนี่ก็ดูมีความแตกต่างใช่ไหมครับป้ารุจี ดูฟังจากตะกี้เนี่ยปูแต่แหมแต่หมักมะขามอะไรเนี่ยที่อื่นก็ไม่ได้มาทำแบบนี้ภูมิปัญญานี่ตกทอดกันมาตั้งแต่ยังไงครับ
ก็ ก็ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วเพราะว่าโตมาเขาทำให้กินเราก็ทำตามเขา
อืมมีเป็นตำราหรือว่ามีมีเป็นอะไรเพราะฟังดูแล้วแปลกๆหลายอย่าง
เขาก็สอนทำแบบนี้แบบนี้
อืมเดี๋ยวในช่วงหน้านี่คงจะต้องมาเจาะเรื่องของอาหารการกินโดยเฉพาะสำรับ อาหารในบ้านเนี่ยที่เป็นสำรับที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับและบวกกับภูมิปัญญาในการที่จะมาปรุงแต่งรสชาติว่ามีความแตกต่างอย่างไรมีอะไรบ้างที่เป็นเมนูเด็ดเลื่องชื่อนะฮะเพื่อท่านผู้ชมคงอยากจะฟังแล้วก็น้ำลายไหลไปพร้อมๆกับผมว่าเท่าที่ฟังนี่รู้สึกได้ยินเสียงท้องตัวเองจ๊อกๆนิดๆแล้วนะฮะเดี๋ยวพักครู่เดียวเดี๋ยวมาตั้งวงคุยกันต่อครับ
ระบบนิเวศป่าชายเลนเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ทั้งพืชพันธุ์ที่นำมาเป็นอาหารและสัตว์น้ำ กุ้ง หอย ปู ปลา ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในการสร้างสรรค์สำรับคาวหวาน อาหารพื้นบ้านของชาวยี่สารเป็นอาหารทะเลสดๆที่นิยมปรุงด้วยการต้ม เช่น ต้มเค็ม ต้มหวาน แกงกะทิ นอกจากนี้ยังนิยมตำน้ำพริกกินร่วมกับกุ้งหอยปูปลาที่ต้มสุก ยำหอยสูตรโบราณเป็นอีกอาหารจานเด็ดพื้นถิ่นที่ใช้หอยสดๆจากบ้านยี่สารเป็นวัตถุดิบสำคัญ
เครื่องปรุงก็มีมะพร้าวคั่ว ถั่วคั่ว ถั่วยี่สงคั่วค่ะ ตะไคร้ หอมหอมแดง แล้วก็ มะม่วง ค่ะ และแล้วก็มีน้ำปรุง น้ำปรุงก็คือน้ำมะขามเปียกปนมะนาว น้ำพริกเผา น้ำปลา น้ำตาล
ส่วนใบชะครามวัชพืชพื้นถิ่นที่ในน้ำกร่อยก็นิยมนำมาสกัดเอาความเค็มออกก่อนนำมาปรุงอาหารคาวหวานได้หลายอย่าง เช่นนำมาทำแกงอ่อม จะได้รสชาติหอมมัน หรือนำมาลวกจัดให้พอคำราดหัวกะทิไว้กินกับน้ำพริก นอกจากนี้ยังนำใบชะครามมาทำเป็นขนมได้ด้วย ต้นลำแพนไม้ชายเลนที่มีรสเปรี้ยวจัด นอกจากกินผลสดแกล้มกับกะปิเหาะแล้ว ยังนำผลลำแพนไปกวนกับน้ำตาลปี๊บและเนื้อมะพร้าวขูดเป็นของกินเล่นที่มีรสเปรี้ยวอมหวาน มีเนื้อเมล็ดป่นคล้ายพุทรากวน
คิดว่า เด็กสมัยใหม่นี่จะทำกันไม่เป็นเลยนะ เครื่องปรุงแกงอะไรนี่ใส่อะไรมั่งไม่รู้กันแล้ว เพราะสมัยนี้ใช้ซื้อเอา แบบตำแบบโบราณก็จะไม่ตำเครื่องแกงอะไรเงี้ย ก็จะใช้ซื้อกันซื้อสำเร็จรูป นี่เด็กเดี๋ยวนี้ก็ไม่สนใจการครัวด้วยไม่เหมือนคนโบราณ ถ้าคนโบราณนี่สนใจการครัว พอยกหม้อข้าวไหวอะไรไหวพ่อแม่ก็จะหัดให้หุงข้าว ทำกับข้าว สมัยนี้ลุกขึ้นมากินอย่างเดียว
อาหารในสำรับแต่ละจานนอกจากรสชาติอร่อยลิ้นแล้ว ยังหมายถึงคุณค่าของทรัพยากรจากทะเลตมของบ้านยี่สาร ที่เป็นแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ หากแต่ระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงไป ย่อมส่งผลกระทบต่ออาหารจานอร่อยเหล่านี้ด้วยเช่นกัน